สวัสดีครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ อำเภอพานทองครับ ซ้ำหม่องเก่าครับ หลุดมือกัน หลุดมือก่อนตัวหนึ่ง หลุดมือวานตัวหนึ่ง ผมมาซ้ำสองจุดเลยครับ ผมสิว่าจะเอาให้มันได้ เสียดายครับที่มันหลุด หลุดกระใส่กันในครับ นี่ครับ ตัวนี้ยังเห็นฮอยตีนอยู่ครับ เห็นฮอยตีนอยู่ อยู่ ยังอยู่อยู่ครับ โอ้ มื้อแลงคันมีโอกาสก็ดีมายาม เมื่อกี้ฝนตกครับ ฝนตกหนักเลย บ่รู้ว่ามันสิเข้าบ่ หรือมันสิออกบ่ หนู หลุม เอา ไปดูหมายกันต่อครับ ไปใส่หม่องไหน ติดตามกันไปเรื่อยครับ พี่น้องเอ้ย บักสองพี่น้องเอาจากนี่แหละครับ ฮูตัวนี้ครับ รอบก่อนนี่เอาอยู่นี่ครับ ถืกสองตัวเลย ผมคิดว่าพ่อแม่มันยังอยู่ครับ โอ้ บ่ได้เอาด้วงมาเนี่ย กลับไปเอาด้วงจากอันกันนะครับ เอา ย่างสองรอบแล้วครับนี่ ไปเบิ่งกันต่อครับ สวัสดี 2 ทุ่มครับพี่น้อง โอ้ แต้มแรกตัวจะได้ครับ ฝนตก ว่ามันหนูที่บ่ออก ออกอยู่ครับ แต้มแรกมาแล้วครับ โอ้ ใส่ละ คุณครับ จมน้ำดูบ่ล่ะ โอ้ เอา แม่งครับ หนูใหญ่อีกแล้วครับ มานี่แล้ว โอ้ ย่างไกลครับมือ ตัวสวยๆนะครับ บักนี่เลยตัวนี้ สวยงามครับ ไปหลังต่อไปครับ นี่มีบ่ เอา ขึ้นนี่ได้แต้มเดียวนึงพี่น้องเอ้ย หนูใหญ่ครับ โอ้ หนูบ่ออกครับ หนูบ่ทันออก มันยันฝนตกบ่ทันออกเลย ออกรอบดึกครับ เอา ขึ้นกับหมานั่นละ ได้กินแล้วครับ ตัวเอฟเลยเดียว โอ้ เอา ไปครับ มื้ออื่นเช้าค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบนึงครับ โอเคครับ ใกล้คันนะครับพี่น้อง มาเลย สวัสดีตอนเช้าครับ ลุกลุกลุก ไปดูกับกูหนูครับ บัดนี้ไป แจ้งแล้วครับ เอ้ย วันจะบ่มีแต้มนี่พี่น้อง ฝนตกครับ นี่ครับ นอนเองแรงอยู่ ฝนตก ใครอยู่ได้กินครับพี่น้อง มีหยัง มึงเลี้ยงสิครับ เอา จังได๋ก็ได้กินแล้วมื้อนี้ เอา เอา เกือบบ่ได้แล้วครับ ไป ไปหมายอื่นต่อครับ ใกล้ๆครับ เขาบ่ ภาพตรงในตรงหน้าครับ มื้อเช้า ผมก็ได้ออกสวยมื้อเดียวนี่แหละวันอาทิตย์ หมายเลาะครับ หลังนี้ที่เขาวะครับ เขาบ่ โอ้เขาเหลืองกำลังงามนะครับอีก จักมือสิได้เคี้ยวน้อยเนาะ โอ้อันนี้พวกเขาได้พี่น้องก็ขังทว่าตัวนี้ไหม ฝากไว้ก่อนตัวนี้ ไปดูอีกไม้ครับ จุดนี้อีกสองหลังครับ ผมมาซ้ำเห็นพอเห็นห้อยควัดหูอยู่มันจะออกบ่ครับมันนี้ ก็สภาพฝนตกแบบนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย สองหลังมันที่เขาจากหลังบ่ เอ้า ด้วงล่มพี่น้องเอ้า เป็นยังไงบ้าเนี่ยออกบ่ครับ สินี่แม่ วันจะบ่ออกครับย่านหนูบ่ออกอยู่ เอา เตรียมสองมาแล้วครับรอบเช้านี่ นี่ครับห้อยหมาขวดมันขวดหูต่ออยู่เนี่ย ผมก็เลยว่ามันมีทางเที่ยวอยู่ตอนลองใส่ไว้ครับ อันนี้วอดีดครับ เดินหนูตัวเดียวนี่ละมั้ง เอา ไปต่อครับ อย่างนี้ ห้อยหนูห้อยขวดนี่อย่าง ไปกันต่ออีก หมายหนึ่งครับ จะมีโตบ่ โอ้พี่น้องเลยตะเวนกำลังขึ้นครับ สภาพตรงไหนตรงหน้าแบบนี้โอ้ยสั่นเบิดกล้องครับ โอ้งานเขียวกระชีครับ สวยงาม เอ้า ใส่แล้วเนาะหนูมันเนี่ยก็เด้งลงไปพุ่นเนาะนี่นะเอาแบบใดเนาะ ฮะ มันไปยังไงก็ไปหุ่น เอ้าเดี๋ยวแขนจกอีกแล้วครับหนูตัวนี้ โอ้ย มันมักจกเดี๋ยวมันก็บ่เข่าครับขันหัวเข่าก็จะบ่นั่นหรอกอันนี้ มันเอาแขนจก ถือตะขนแขนครับมัน ขนติดอยู่ โอ้ยเอา ไปเบิ่งอีกหลังนึงนี่มันก็ไปทางหุ่นกันครับ ขอว่าลัง โอ้ย ล่วง มิดซีรีครับ เห็นฮอยกัดหญ้า จักหนูอีหยัง เลยใส่ถิ่มไว้ครับ ถ้าเทื่อฟุกมา ไปเบิ่งจุดอีกประมาณห้าหกหลังครับ มีเข้าบ่ ต่อครับ ความสุขของคนบ้านนอกก็ประมาณนี้แหละครับ เบิ่งเขา เบิ่งไฮ่ เบิ่งนา เอ้า หลังนี้ถืกอีกแล้วครับพี่น้อง ยังถืกบ่ขึ้นตัวหนึ่ง ยังมาเศร้าอีกตัวหนึ่ง โอ้ย โอ้ย นี่ยังขาดบ่ต้องเก่งผม เอ้า นี่ก็หมานั่นละมึงเนี่ย โอ้ย เก่งขาดบ่ละ โอ้ย ยุงหลายๆ ครับ ยุง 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 เอา เบิ่งทางในของหน้าไปก่อน อีกหลังหนึ่งนี่ เอาไปก่อน นี่ตัวเขาวะครับ เห็นฮอยกัดเขากัดหญ้า บ่เห็นฮอยตีน อยู่เทิงฟ้าครับ น้ำไหลครับ ทำใจ เอ้า ด้วงตกน้ำครับบัดเนี่ย แม่งนอนเอียงแดงอยู่ในน้ำพี่น้องเอ้ย อุ้ย นี่เด้ ได้แล้วตัวนี้ เอา หมานั่นละบัดนี้พี่น้อง <laughs> วานจะบ่ได้กิน อิหยัง หมากเห็บห้าขวบ เอา ยังไงก็หมาแล้ววันนี้ เอา สี่แต้มแล้วพี่น้อง ไปดูกันต่อเลยครับ ขี่รถเลยเฉยครับ บ่เห็น เอ้า มันที่เขาบ่ มันจะเข้าไหม เอ้า เข้าพี่น้อง นี่ เป็นไงล่ะ สวยงามครับ สวยงาม แจ่ม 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 ขนาดน้ำหลายๆ เลยครับนี่ น้ำบ่มีเนี่ย โอ้ คืออาญะครับ ตรงนี้ มดแดงตัวครับ ขี่ใส่หางจังเลยนะครับ เดี๋ยวทนเบิ่งไปก่อน เพราะว่ามันเป็นหมายเลาะ ขี่มอไซค์เลาะใส่เอาครับ เอาไปก่อน เอา มาแล้วละมื้อนี้ ฮะ ไปต่อเลยพี่น้อง จะหลังวะ สองสามหลังวะ ไปต่อครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นจังซี่เนาะบัดนี้เนาะ เป็นหยังว่าเป็นจังซี่ ด้วงล่มครับ ถืกจกดากนี่ผมว่าเนี่ย โอ้จกดากอีหลี มันเข้ามาข้างหลังครับ ผมใส่ปิดต่อวะ เนี่ยผมใส่ผิดไหมทางยางข้างหน้ามันก็ไปเข้าข้างหลังสั่น โอ้ยหนอเอา สามตัวแล้วที่มันตกอยู่เนี่ยครับ บ่เป็นหยัง ฝากไว้ก่อนครับ ได้น้อยก็ดีได้หลายก็ดีครับ ดีก็นอนเด่นอยู่บ้าน พอได้ออกมาหาแนวอยู่แนวกินออกมาหา ชื่นชมธรรมชาติกันครับ เอาอีกหลังหนึ่ง ไป ไปกันต่อครับอีกหลังหนึ่ง ครับ หลังนี้หลังสุดท้ายครับ นี่เขาบ่ เฮ้ยล่ะ โอ้ยมิดซีรีพี่น้องเอ้ย เป็นช่องยางซื่อๆครับผมบ่มั่นใจว่ามันมีตัวบ่ เอาสรุปยอดเลยครับ สรุปยอดเช้านี้กับทุ่งนาอันสวยงามครับ ครับตะเวนขี่ตะเวนกำลังขึ้น โอ้ภาพเขียวขจีครับ ไผ่บ่หลงหลักแบบนี้กะ มันเป็นชาวนาแหละครับ ชาวนาชาวชนบทครับเอ้ามาเพิ่งเตรียมร่วมกันครับบัดนี้ 10 1 2 3 4 5 ตัวครับพี่น้องนี่ สวยงามบ่ จะโอเคครับ หนูรุ่น ใหญ่3 ตัวอยู่ กับ4 ตัวมาขึ้นนะครับ ตัว4มาขึ้นตัวบอกนี้เลยเงาเป็นฟุตครับจากหัวไปหาก้นมัน หาแต้มครับเสานี่มาขึ้นก็แต้มหนึ่งเป็น6ครับ แต้มรวม6แต้มครับ สำหรับคลิปนี้ ความสวยงามของธรรมชาติ ของทุ่งนาครับ บรรยากาศเย็นๆยามเช้ามันเดินสูดอากาศเย็นๆครับ หอมดอกเขา ขอบคุณครับ ฝากกันไปอีสานพรานสปอร์ตอึดเวียกทีม เบิ่มหน้าวังโมเดลครับ ฝากกดติดไลค์ติดตามกดติดตามให้นะ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมกัน คลิปหน้าก็จะลงมาเบิ่งอีกครับ กับภาพสวยๆงามๆกับภาพการหาอยู่หากินของแบบคนอีสาน ขอบคุณครับ
ไปตัดพอดี โอ้ผมว่าไปเอาเลยไปส่งตายแล้ว
เราจะไปบ่เป็น มีด เอาไปอีกแล้วมัน เอามาก่อน